เป๊ปซี่มาเก็บบักหญ้ายุ่มออกให้หน่อยเร็วนี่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 เร็วเร็วนี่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 เก็บให้หน่อยเร็วนี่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 เป๊ปซี่อ่ะ เร็วเป๊ปซี่นี่เร็ว นี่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 เก็บออก เก็บออกเลย ลิลลี่ออกไป ซี่อ่ะอ่ะอันนี้อ่ะซี่เร็วเย้นี่นี่นี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป๊ปซี่โคตรเก่งเลย
มันยอดมาก
เก็บออกเร็วเป๊ปซี่เร็ว เก็บแล้ว ซี่เก่งมากเก็บแล้วเป๊ปซี่เร็ว ซี่เร็วเก็บดิ เก็บออกเร็วๆ สุดยอดเลยเป๊ปซี่เก่งมาก นี่นี่ พี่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  เร็ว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  ชี่เร็ว เร็วเร็วลุกขึ้นเออ เก่งจังเลยเป๊ปซี่ เป๊ปซี่เร็ว เป๊ปซี่นี่ มานี่นี่นี่ อุ้ย เก่งมากเป๊ปซี่ เก็บออกให้หมดเร็ว
ใช่ออกให้หมดเลยนะแป๊บซี่
เป๊ปซี่นี่
นี่ด้วยเนี่ย
ยังไม่หมดนี่ซี่ ตรงนี้เร็วนี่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 ยังไม่ออกเลย นี่อีก นี่อีกนี่สองอันสามอัน
10 วินาทีด้วยแม่
ใกล้จะหมดแล้วเร็วๆ
หนูอยากรู้ว่างัวหัวม่วงนะ
นี่ข้างบนนี่ลูกนี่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 ที่นี่ นี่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 เลย นี่แบบซี่แบบซี่แบบซี่นี่นี่นี่